คอนเทนต์นี้นะคะเหมาะกับคุณผู้ชมทุกคนเลยจริงๆนะคะเพราะเชื่อว่าคนใกล้ตัวคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนฝูงสมมุติว่าเดินมา3คนหรือว่าแวดล้อมกันอยู่3คนต้องมี1ใน3ที่เป็นโรคเหล่านี้ค่ะก็คือเรื่องของข้อค่ะบางคนเข้าใจว่าข้อมีแค่ข้อเข่าจริงๆก็ทุกส่วนของร่างกายมีข้อต่อหมดนะคะและถ้าพูดถึงเรื่องของข้อก็ต้องคุยกับคุณหมอค่ะและปัจจุบันนี้คนก็จะเริ่มนึกถึงคุณหมอที่เป็นคุณหมอโดยตรงเกี่ยวกับข้อและชื่อนี้ก็อยู่ในใจหลายคนละก็คือหมออรรถจัดข้อแล้วมีโอกาสเลยค่ะที่เราจะได้มาทำความรู้จักกับหมออรรถ ซึ่งหมออรรถก็นั่งอยู่ตรงนี้กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะหมออรรถ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามถึงความสนใจของหมออรรถก่อนเลยว่าทำไมถึงมาสนใจเรื่องของกระดูกและข้อทำไมถึงสนใจเรียนแพทย์ทางด้านนี้โดยตรงหรือจริงๆแล้วเพิ่งมาโฟกัสเอาตอนที่เรียนแพทย์ทีหลังแล้วเห็นว่ามันเป็นปัญหาของประชาชนคนไทยซะเยอะเราก็เลยมาโฟกัสเรื่องนี้ค่ะ
คือหมอเนี่ยจะมีการแยกสาขาก็เมื่อตอนที่เรียนจบแล้ว
ค่ะ อา
หลังปี 6 ไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับผมแล้วเนี่ยที่เริ่มรู้ว่าอยากเรียนหมอกระดูกเนี่ยก็ตั้งแต่ตอนที่อยู่ชั้นปีที่
ค่ะ
6 เลย
อืม
ก็คือใกล้จบแล้ว
ค่ะ
แล้วเราเริ่มเจอเคสที่เป็นเคสที่เป็นอุบัติเหตุแล้วเจอไข้กระดูกหัก
อืม
แล้วเราก็เจอ
อืม
การรักษาของคุณหมอที่เป็นหมอกระดูกที่จบแล้วตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
รักษาผ่าตัดแล้วผมรู้สึกผมชอบการผ่าตัดกระดูกมาก เพราะว่ามันเป็นเหมือนช่างเลยครับจะมีทั้งสว่านสกรูมีทั้งเลื่อยในการผ่าตัด
อือ
เหมือนช่างเลยฮะแล้วมัน
อืม ค่ะ
เหมาะกับผู้ชายมั้งฮะมันก็รู้สึกว่าแบบมันดูแมนดี
อืม
แล้วก็เวลากระดูกหักเนี่ยเราเห็นเลยเราไม่ต้องเดาอย่างเช่นโรคอื่นใช่ไหมครับสมมติว่าเราไอมาหรือมีอาการหอบมาต้องเดาว่าเอ๊ะเขาเป็นโควิดหรือเปล่า
อืม
เขาเป็นหอบหืดหรือเปล่าใช่ไหมฮะแต่ถ้าหมอกระดูกเนี่ยเราเอ็กซเรย์เราเห็นแล้วมันหัก ชัดเจนเลย
ค่ะ
มันเป็นความชัดเจนที่ผมชอบแล้วก็การผ่าตัดเนี่ยมันดูแบบแมนดี
อ๋อ
ใช่ก็เลยชอบหมอกระดูก
นั่น นั่นคือจุดประกาย
<laughs> ใช่ ครับ
คือมาทางหมอกระดูกโดยตรงแต่ว่าทั้งกระดูกกับข้อนี่คือมันเป็นส่วนเดียวกันอยู่แล้ว
ครับ ส่วนเดียวกันครับใช่ใช่ครับ
อา แล้วถ้าให้อธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะเรื่องของกระดูกกับข้อเราควรใส่ใจหรือให้ความสำคัญมันมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับเรื่องกระดูกและข้อเนี่ยควรจะให้ความสำคัญตั้งแต่อายุน้อยๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรามีอาการที่มันเจ็บปวดตรงไหนที่มันรบกวนชีวิตประจำวันเราเนี่ยควรรีบไปปรึกษาแพทย์หรือควรรีบหาความรู้ว่าอันนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรเพราะว่าทุกๆอย่างในโลกนี้โรคทุกอย่างบนโลกนี้ถ้ารักษาตอนเริ่มแรกเนี่ย
อา ค่ะ อืม อืม อืม
รักษาหายขาดได้หมด
ค่ะแต่ก่อนจะไปรักษาถ้าเราดูแลตัวเองเป็นก็ดี
นะครับ ใช่
ซึ่งส่วนใหญ่พอเป็นปัญหาเหล่านี้แน่นอนเราจะนึกถึงใครไม่ใช่นึกถึงหมอดูแน่นอนเราก็ต้องนึกถึงหมอที่รักษาอาการใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างประสบการณ์ของคุณหมอพอเลือกสาขาของตัวเองที่ชอบแล้วเรื่องของกระดูกดูแมนดี
ครับ
หลังจากนั้นคุณหมอเห็นความสำคัญเกี่ยวกับโรคเหล่านี้กับคนไทยในสัดส่วนมากน้อยแค่ไหนของคนที่ป่วยเป็นโรคกระดูกและข้ออะคะ
คือคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอาชีพของเราเกษตรกรรมถูกไหมครับ
ค่ะ
อาชีพเกษตรกรรมเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องใช้แรงเยอะและใช้ความสม่ำเสมอในการทำงาน
อืม
หมายถึงว่าต้องทำทุกวันน่ะ
ค่ะ
สมมติปลูกผักหรือปลูกข้าวก็ต้องทำทุกวันเพราะฉะนั้นโรคพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ
เกิดความบาดเจ็บและรบกวนชีวิตประจำวัน และทำให้คนพวกนี้เนี่ยหลายๆคนจะต้องแบบคุณภาพชีวิต drop ลงหรือหาเลี้ยงครอบครัวได้น้อยลง
อืม
จากการที่เป็นโรคข้อพวกนี้ เพราะข้อหรือว่ากระดูกเนี่ยมันสำคัญกับการเคลื่อนไหวด้วย ถ้าเขาเคลื่อนไหวได้น้อยลง มีการบาดเจ็บตามข้อที่ทำให้เขาทำงานได้น้อยลง นั่นหมายถึงว่ารายได้ต่อครอบครัวเขาน้อยลงด้วย
อืม
นั่นหมายถึงว่าเขาจะ มีคุณภาพชีวิตที่ drop ลงด้วยไปเยอะมากสำหรับคนไทยส่วนใหญ่ครับ
อืมแปลว่าคุณหมอเห็นปัญหาก่อน
ใช่
เห็นโอกาสในการรักษาคนด้วยหรือเปล่าคะก็เลยมาโฟกัสด้านนี้
ใช่ครับ โอกาสในการรักษาคนเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเราผู้สูงอายุมากขึ้น
อา
แล้วผู้สูงอายุมากขึ้นเนี่ยโรคกระดูกและข้อเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยที่ว่าผู้สูงอายุเป็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเรียนด้านนี้โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถรักษาโรคนี้ได้ดี
อืม
คิดว่าน่าจะช่วยคนได้เยอะมาก
อืมปัจจุบันคนไทยหรือหมอไทยจบด้านนี้เยอะไหมคะ
ครับ เยอะครับ เยอะ แต่เยอะเท่าไหร่ก็ยังไม่เพียงพอต่อจำนวนประชากร
อา โอ้
อย่างให้เรารู้ว่าจำนวนหมอกับจำนวนประชากรส่วนใหญ่เนี่ยน้อยมาก
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะในต่างจังหวัด หมอส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนกระจุกตัวในกรุงเทพ
อืม อืม
ทำให้มีหมอที่ต่างจังหวัดในจำนวนน้อย
อ
เมื่อืมีหมอจำนวนน้อยต่างจังหวัดก็ทำให้คนเข้าถึงหมอที่เป็นสาขากระดูกก็ยิ่งน้อยตามไปครับ
ม อืม อืมโอกาสการเข้าถึงการรักษาที่ถูกต้องก็น้อยลง
ถูกต้องครับ
ก็อาจจะไปพึ่งวิธีผิดๆไป
ใช่
ทีนี้ทำความรู้จักกับหมออรรถจัดข้อมากกว่าเดิมนะคะหมออรรถจบทางด้านนี้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ผมจบกระดูกและข้อเนี่ยจากโรงพยาบาลเลิศศิลป์ที่สีลมบางรักนะครับใช้เวลาเรียน
อา
4 ปี
ค่ะ
หลังจากที่จบแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับ ผมจบแพทยศาสตร์บัณฑิตที่มอหรือสงขลานครินทร์
อืม
ที่หาดใหญ่อะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอต่อ
ค่ะ
4 ปีแล้วเนี่ยก็มาต่อเฉพาะทางอีกด้านมะเร็งกระดูกอีก 1ปีที่เลิศศิลป์เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยก็จะจบ 2 อย่างก็คือจบหมอกระดูกด้วย และก็จบหมอด้านมะเร็งกระดูกด้วย
อุ๊ยมะเร็งกระดูกน่าสนใจซึ่งเดี๋ยวใน
ครับ
EP ถัดไปเราคงได้มีโอกาสได้เจาะลึกเรื่องนี้กัน
ครับ
พอจบปั๊บเห็นบอกว่าได้ไปทำงานในโรงพยาบาลโรงพยาบาลตอนนี้ที่คุณหมอทำงานอยู่คือที่ไหนคะ
โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับที่หลักสี่
ค่ะ เห็นตัวเลขของคนป่วยก็คือมากมายมหาศาลเลยที่เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกและข้อ
โหเยอะมากเลยครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปดูเนี่ย
ค่ะ
คือแผนกกระดูกเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยที่คนไข้เยอะมาก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนผู้สูงอายุหรือคนอายุน้อยเนี่ย
อืม
เป็นโรคนี้กันเยอะมากครับ
แล้วมีเคสไหนที่คุณหมอรู้สึกว่าท้าทายในเรื่องของการรักษาหรือการดูแลผู้ป่วยอยากให้คุณหมอลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อืม เคสที่ท้าทายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเคสที่ต้องบอกว่าอาการหนัก
หนักยังไงคะ
หนักหนักหมายถึงว่าสมมุติว่าเป็นมะเร็งโอกาสที่จะต้องตัดแขนตัดขาเนี่ยสูงมาก
โอ้โฮเพราะอะไรอะคะ
เพราะรักษาชีวิตไว้คือคนไทยเราเนี่ยเวลานิสัยอย่างหนึ่งก็คือ เราเนี่ยจะมาหาหมอช้าจะอดทน สมมุติเราปวดหรือเราบวมตรงไหนเราจะอดทนก่อน
อืม
ให้สักพักหนึ่งอ่ะทนไม่ไหวถึงมาหาหมอ
อืม
ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะเลทไปสำหรับบางโรค
อืม
โดยเฉพาะโรคมะเร็งกระดูก สิ่งที่ challenge สำหรับผมก็คือคนไข้ที่เป็นมะเร็งกระดูกมา แล้วก็เป็นระยะที่เป็นแบบสูงๆแล้ว แล้วมีโอกาสจะตัดแขนตัดขาเพื่อรักษาชีวิตไว้เนี่ย
อืม
สูงมาก
อืม
เราก็ต้องรีบทำการรักษาให้เขาเร็วที่สุด ถ้าเกิดมาวันนี้ต้องรักษาวันนี้เลย ต้องรู้ให้ได้ว่าเป็นอะไรเลย
เราไม่ทันนึกเลยนะว่าการปวดข้อปวดกระดูกอะไรเงี้ยมันเสี่ยงถึงชีวิตได้ขนาดนี้นี่เป็นเหตุผลที่แบบคนไม่ค่อยไปหาหมอตั้งแต่เนิ่นๆ
ใช่ ใช่ครับถูกต้อง
โอ้ค่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วพอเจอเคสหนักๆอ้าวเราก็เริ่มรู้แล้วว่า อาจจะขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ครับ
ในฐานะหมอก็เป็นผู้รักษาใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยคุณหมอก็มาทำคอนเทนต์ด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็อยากจะให้พูดถึงแรงบันดาลใจของคุณหมอเองที่ทำคอนเทนต์ด้วย
อืม
อันนี้ส่วนหนึ่งก็คงจะเห็นปัญหาแล้วว่าคนขาดความรู้ความเข้าใจ
ครับ
จุดเริ่มต้นของการเริ่มมาทำคอนเทนต์นี่เพราะอะไรคะ
เพราะว่าผมอยากให้ความรู้และเข้าถึงคนได้มากกว่าเดิม
อืม
ปกติหมอถูกสอนมาให้ตั้งรับ
ค่ะ
คำว่าตั้งรับหมายถึงว่าอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็มีอะไรก็คนไข้มาปรึกษา
อืม ใช่
แต่นั้นมันอาจจะเลทไปสำหรับตอนนี้
จริง
ผมเลยคิดว่าเราต้องทำเชิงรุกบ้างคำว่าเชิงรุกหมายถึงว่า
อืม
ลุกออกมาแล้วก็มาให้ความรู้กับคนไข้บ้างว่าเมื่อไหร่ควรจะมาหาหมอ ถ้าเกิดว่าอาการเล็กน้อยมีวิธีดูแลรักษาตัวเองอย่างไร และวิธีป้องกันไม่ให้เกิดโรคนั้นทำอย่างไร
อืม อืม
แบบนี้ผมว่ามันน่าจะทำให้คนไข้มาที่โรงพยาบาลน้อยลง <laughs> นะครับ
<laughs> งานของคุณหมอก็จะน้อยลง
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ แต่ว่าคุณหมอก็นอกจากทำคอนเทนต์แล้วยังเอาตัวเองไปสู่กลุ่มที่เขาอาจจะเข้าไม่ถึงการแพทย์ในเมืองใหญ่ๆตอนนี้เห็นว่ามีคลินิกที่นครปฐมด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ทำไมคุณหมอไปโฟกัสหรือว่ามองอยู่ที่นครปฐมคะ
เป็นเพราะว่านครปฐมเนี่ยต้องยอมรับว่า1ใกล้กรุงเทพ
ค่ะ
2เป็นเมืองที่เมืองใหญ่แล้วก็ไปมาจากกรุงเทพไม่ยากนะครับอีกอย่างนึงก็คือนอกจากอยู่กรุงเทพแล้วเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะ
ค่ะ
รักษาคนไข้ต่างจังหวัดบ้าง
อืม
นะครับอยากจะลองดูซิว่าเจอคนไข้ต่างจังหวัดโรคจะต่างกันไหมมันเป็น challenge ตัวเองเหมือนกันนะครับผม
แล้วต่างไหมคะคุณหมอ
ต่างกัน
ยังไงบ้างคะ
ต่างกันมากเลยครับสังคมเมืองกับสังคมที่เป็นต่างจังหวัดเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาด้วยต่างกันอย่างเช่น ถ้าเมืองเนี่ยก็อาจจะมาด้วยเรื่องของการนั่งนาน
อา
หรือการนั่งทำงานในออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมครับ
อาออฟฟิศซินโดรมใช่
ใช่ ต่างจังหวัดเนี่ยจะมาด้วยเรื่องของการทำงานหนักจนมีอาการข้ออักเสบบ้างหลังปวดหลังมากบ้าง
อา ค่ะ
หรือบางครั้งอาจจะเกิดจากการที่เขาต้องยืนนานเพื่อขายของอะไรเงี้ยครับ
อา
ก็อาชีพต่างกันทำให้เกิดโรคต่างกัน
ก็จริงทำการเกษตรด้วยอย่างที่คุณหมอเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้น
ถูกต้องถูกต้องใช่ครับ
นะคะ แล้วความเจ็บป่วยของคนเมืองกับคนต่างจังหวัดอะไรรุนแรงกว่ากันคะ
ผมคิดว่าพอๆกัน
อืม
พอๆกันนะครับ
ค่ะ
คือมาหาหมอช้าพอๆกัน
<laughs> ค่ะส่วนหนึ่งเพราะอาจจะเข้าไม่ถึงความรู้อาจจะน้อยหรือเป็นเพราะว่าราคาด้วยอะคะเวลามารักษาโรคเกี่ยวกับกระดูกและข้อนี่ราคาเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
<laughs> คือถ้าพูดถึงเรื่องราคาเนี่ย
อืม
ก็ต้องบอกว่ามันแล้วแต่โรคแล้วแต่ระยะที่เป็น
อา ค่ะ
แน่นอนถ้าเกิดมาเร็ว
อืม
การรักษาน้อย แทบจะไม่ต้องเสียเงินเลยก็มี
อืม
แต่ถ้าปล่อยไปนานแล้วก็เป็นมากแล้วหรือเป็นระยะที่แบบว่าเดินไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วทำให้กลับมาเดินได้อะ
อืม
ผมว่าอันนี้อาจจะต้องมีการผ่าตัดร่วมด้วย
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ค่าใช้จ่ายจะสูงมาก
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่คุณหมอก็คลุกคลีอยู่กับคนไข้แล้วก็เห็นถึงปัญหาคนเป็นโรคนี้เยอะ
ครับ
คุณหมอนำพาตัวเองไปสู่งานวิจัยหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
นะคะเหตุผลที่คุณหมอไปศึกษาวิจัยเพิ่มเติมเป้าหมายหรือ passion ของคุณหมอเป็นยังไงบ้างอะคะ
หมอทุกคนถูกสอนมาให้รักษาคนไข้จะมีหมอบางจำนวนที่เข้าใจว่าการรักษาคนไข้อย่างเดียวเนี่ยไม่พอเราต้องพัฒนาสิ่งที่เรารักษา
ค่ะ อืม
ให้มันดียิ่งขึ้นด้วย ซึ่งคีย์สำคัญตรงนั้นคือการวิจัยคือการค้นคว้าไปเรื่อยๆ
อืม
การศึกษาแบบไม่รู้จบ
อ
ถ้าเกิดว่าวันนี้เราอ่านหนังสือตำราเล่มนี้แล้วเนี่ย
ืม
เราคิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็นไปตลอดกาลเนี่ยคือไม่ใช่
อืมใช่
แต่ถ้าเราทำการวิจัยเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่ามันมีความรู้ใหม่ๆ
อา
แต่พอเราค้นหาใหม่มันถึงเจอ
ค่ะ
แต่ถ้าเราหยุดค้นหาหยุดทำวิจัยเนี่ย มันก็จะเป็นการรักษาแบบเดิม แล้วเราสุดท้ายเป็นไงครับ
อืม
เราก็จะเสียเปรียบประเทศอื่นด้วย
ค่ะ
เพราะเราก็ต้องซื้อของใหม่จากเขา
อื
จะต้องแบบไปทำอะไรแบบเขา
ม
ซึ่งพวกนี้มีค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายออกไปให้กับประเทศพวกนั้นแต่ถ้าเราวิจัยพัฒนาได้เองเนี่ย
อืม
มันก็จะสามารถที่จะ หนึ่งก็คือคนไทยเนี่ยเราก็จะได้ใช้ของดีของใหม่
ค่ะ
ใช่ไหมครับสองก็คือทุกอย่างเมื่อมันวิจัยขึ้นมันต้องดีขึ้นด้วย
อะฮะ
มันต้องประสิทธิภาพดีขึ้นนะประหยัดงบมากขึ้น
ค่ะ อืม
มันก็ยิ่งดีครับผมว่า
อืมคือคุณหมอก็เลยมองว่าอยากจะเป็นท่านหนึ่งที่สร้างโอกาสตรงนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็เหมือนกับถ้าได้ผลงานหรืองานวิจัยใหม่ๆที่เป็นความรู้ใหม่ๆขึ้นมาอย่างน้อยก็ช่วยให้คนไทยประหยัดเงินในการหาหมอมากยิ่งขึ้นหรือหาหมอในราคาที่ถูกลงได้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
หรือจริงๆอาจจะไม่ถึงเวลาที่ไปหาหมอก็ได้เพราะเรารู้จักรักษาหรือว่าดูแลตัวเองให้ถูกต้องก่อน
ครับ
อย่างการดูแลเรื่องของกระดูกและข้อสมมติว่ายังไม่ไปหาหมอ
ครับ
ถ้าคุณหมอจะแนะนำให้เราอยู่บ้านเราควรจะดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างคะก่อนที่จะเป็นโรคที่ร้ายแรงขึ้นน่ะค่ะ
อืมมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะป้องกันโรคไหน สมมุติโรคข้อเข่าเสื่อมอย่างเงี้ยที่คนชอบเป็นใช่ไหมครับเราก็อาจจะต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อรอบเข่าสมมุติว่าโรคปวดหลังที่คนชอบเป็นกระดูกหลังเสื่อมกระดูกหลังเคลื่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะต้องออกกำลังกาย
อืม
กล้ามเนื้อหลังและระวังในท่าที่จะทำให้กระดูกหลังเสื่อมเร็วหรือว่าเคลื่อนได้ครับ
อืมซึ่งก็จะมีท่าอยู่
ใช่
ถ้าออกกำลังกายกับกายภาพเหมือนกันไหมคะ
ถ้าออกกำลังกายเนี่ยเราทำให้ตัวเองแต่กายภาพอะไปให้คนอื่นทำให้
อา
อา
<laughs> ค่อนข้างชัดเจน <chuckles> ค่ะคือตอนนี้ถ้าหากว่ามีแรงในการออกกำลังกายเขาจะเรียกว่าออกกำลังกายแต่เมื่อไหร่รอที่อาการแบบเจ็บปวดกำเริบอันนั้นจะเรียกว่ากายภาพแล้ว
ใช่ <chuckles> ใช่ครับถูกต้องครับ
<chuckles> ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณหมอเองก็อยากจะทำให้คนไทยไม่จำเป็นต้องมาหาหมอมากขึ้นซึ่งฟังดูในแง่ของการเป็นหมอจริงๆเป็นหมอก็อยากจะรักษาคนไข้หรือจริงๆเป็นหมอไม่ได้อยากรักษาคนไข้อยากให้คนไข้สุขภาพดีมากกว่า
อืม ครับ ใช่เป็นหมอจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่อยากมีคนไข้เยอะเราอยากมีคนไข้น้อยๆแล้วก็รักษาแบบ
<laughs> ค่ะ
quality คือมีคุณภาพคนหนึ่งคุยครึ่งชั่วโมงแต่ทุกวันนี้คนหนึ่งคุย5นาทีไม่ถึง5นาที
ค่ะ อืม
เพราะคนไข้เยอะมากจริงๆเราต้องตรวจให้เสร็จ
อืม อืมโอ้โฮ
เพราะว่าไม่ถ้าไม่เสร็จเนี่ย
ค่ะ
คนไข้ก็อ้าวจะไปที่ไหนล่ะครับใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราอยากให้คนไข้มาน้อยๆถ้าดูแลตัวเองได้
อื ม ค่ะ
หรือรู้เร็วเป็นเร็วก็คือมาก่อนมันจะได้แบบว่า
อื ม
รักษาได้ทันท่วงทีไม่ต้องแบบรักษานาน
อืม
อืม
อาใช้มองอย่างงี้ได้ไหมคะคุณหมอว่าคนไข้ที่เยอะมากขึ้นแปลว่าเขามาทันท่วงทีเขามาก่อน
ใช่
ปริมาณก็เลยเยอะขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาเป็นโรคนี้มากขึ้นถูกไหมคะ
อ๋อมี2อย่างเลย
สองอย่างเลย
มี2 อย่างเลยคนไข้มี2แบบเลยแต่แบบแรกที่แบบมาก่อนเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ โ
ส่วนใหญ่จะมาแบบหลังๆแล้ว
แปลว่าความรู้ความเข้าใจก็ยังอาจจะไม่ทั่วถึงสักเท่าไหร่
ถูกต้องครับ
คุณหมอมีเป้าหมายยังไงบ้างของการแชร์ความรู้และประสบการณ์ของคุณหมออยากให้พวกเขาเข้าใจไปถึงระดับไหนที่จะได้ดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีอะคะกับการทำคอนเทนต์ของคุณหมอด้วยนะคะ
ผมตั้งใจว่าจะทำแบบให้มันดูแบบว่าทุกคนเข้าถึงได้พูดด้วยภาษาง่ายๆแล้วก็เป็นโรคที่ทุกคนเป็น
อืม อื
บ่อยเจอได้บ่อยในคนทั่วไปและทุกเพศทุกวัยเป็นได้
ม ค่ะ ค่ะ อืม
และการอธิบายเนี่ยบางทีเนี่ยเราอยากทำคอนเทนต์ที่รู้สึกว่าเป็นกันเยอะ
ค่ะ
แล้วฟังแล้วได้ประโยชน์จริงๆ
อืม
แล้วบางคอนเทนต์เนี่ยรักษาได้เลยที่บ้าน
อืมจากการดูคลิป
ไม่ต้องมาหาหมอ ใช่ครับจากการดูคลิปจากฟังคลิปก็ดีก็สามารถดูแลตัวเองได้สำรวจตัวเองได้เลยหรือคนรอบข้างที่เรารักก็ได้แบบนี้ผมว่าน่าจะดีครับ
อืม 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 ทำให้งานหมอน้อยลงนะ
ใช่ถูกต้อง
รายได้หมอก็จะลดลงนะคะ <laughs> หรือ
<laughs> อันนั้น
ไม่เกี่ยวกันเพราะว่า
<laughs> ไม่เกี่ยวกันครับ
จิตวิญญาณหรือว่าจรรยาบรรณของคุณหมอก็คืออยากให้คนมาหาคุณหมอน้อยที่สุดจะดีมาก
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แต่มาหาน้อยแปลว่าคุณไม่ป่วยนะ
ใช่
ไม่ใช่มาหาไม่มาหาหมอเพราะว่าต้องจ่ายแพงหรือว่าต้องแบบ
ใช่
อะไรยังไงที่รู้สึกว่าการเข้าถึงหมอเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขา
ครับ
นะคะถ้าพูดถึงในวงการแพทย์ไทยละกัน
ครับ
คุณหมอว่าการเข้าถึงหมอโอเคว่าคุณหมอเกริ่นไว้แล้วว่าปริมาณของหมออาจจะไม่เพียงพอรองรับกับจำนวนคนที่ป่วยอยู่คุณหมอว่าตอนนี้ค่ะปริมาณของคุณหมอที่มันยังขาดอยู่โดยเฉพาะเรื่องของโรคกระดูกและข้อ
อืม อืม
สัดส่วนมันน้อยขนาดไหนอะคะ
เท่าที่ผมสำรวจมาผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยความน้อยของมันเนี่ยในกรุงเทพไม่น้อยจะไปน้อยต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
อย่างเช่นจังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี่ยบางทีมีหมอกระดูกเนี่ยทั้งจังหวัดมีคนเป็นหลายแสนคนหมอกระดูกแค่2-3 คนเอง
อืม ค่ะ
หรือบางจังหวัดก็มีแค่คนเดียวเองเพราะมาอยู่ในเมืองกันหมดผมว่าจริงๆแล้วมันน้อยประมาณครึ่งๆเลยอะครับจากความเป็นจริงที่ควรเป็น
อืม อืม ค่ะ
ในต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะทีนี้เป้าหมายของคุณหมอจริงๆเท่าที่แชร์พูดคุยคุณหมอดูก็เหมือนอยากให้คนไข้ลดปริมาณลงแหละก็คือไม่ป่วยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าหมอน้อยคุณหมออยากให้หมอมีจำนวนเยอะมากขึ้นไหมคะเพื่อจะได้รองรับกับคนที่อาจจะป่วยเรื่องของกระดูกและข้อจะได้แบบรองรับได้อย่างทั่วถึงอะค่ะ
ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วก็อยากจะให้มีปริมาณเยอะขึ้นแต่จริงๆแล้วนะครับที่ผมทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมต้องการให้คนไข้อยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถดูคอนเทนต์นี้ได้การทำคอนเทนต์นี้ผมตั้งใจว่าไม่ว่าคนอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็ได้ความรู้นี้
อืม อืม
เหมือนกัน
ต่างประเทศด้วย
ครับ
เพราะคอนเทนต์ก็ไปถึงทุกคนบนโลกใบนี้ได้นะคะไม่ว่าคุณเป็นคนไทยที่อยู่ที่ไหนคุณก็สามารถดูแลตัวเองได้คุณหมอก็ไปอยู่ในทุกที่เลยนี่เป็นคอนเซปต์หลักๆที่หมออรรถจัดข้อได้ทำคอนเทนต์ขึ้นมา
อาใช่ครับถูกต้อง ครับ ใช่ครับถูกต้อง
แล้วก็ได้แชร์เรื่องราวที่ถูกวิธีสำหรับคนที่อาจจะยังเข้าใจข้อมูลความรู้ผิดเกี่ยวกับกระดูกและข้อด้วย
ครับ
ติดตามคอนเทนต์เราต่อเนื่องนะคะเพราะว่า EP หน้าเราจะพูดถึงเรื่องของกระดูกและข้อเรื่องที่คุณอาจจะเข้าใจผิดเรื่องที่คุณบอกว่าฉันไม่เป็นอะไรหรอกไม่ต้องไปหาหมอสิ่งนี้คุณอาจจะเข้าใจผิดอยู่
ครับ
ติดตาม EP หน้าค่ะ